สวัสดีครับ ผมเบียร์โตคาครับ วันนี้เป็นการรีวิวรถ isuzu Blue Power หนึ่งจุดเก้า เป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยมและน่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นครับผม มาดูในส่วนตัวเครื่องยนต์เจ้าคันนี้นะครับผมเป็นรหัสตัวเครื่อง อาร์ แซด สี่ อี หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ สี่สูบ สิบหก วาล์วต้องบอกว่าคันนี้เป็นตัว วี จี เอส Turbo นะครับ ขุมกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าทำงานควบคู่กับเกียร์แมนนวล หก สปีด บอกเลยว่าคันนี้ทั้งประหยัดและก็แรงไม่แพ้ค่ายอื่นแน่นอนครับผม คันนี้นะครับยังได้ในส่วนตัวกระจกปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีตัวไฟหน้าปรับได้เลยนะครับ ผมนี่ปรับตามนี้ตามใจชอบเลยสูงต่ำนะครับ ในส่วนตัวพวงมาลัยนะครับ มี multifunction ระบบความปลอดภัย Airbag เอ บี เอส มีมาพร้อมเลย และไฮไลท์เลยครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ โดยรวมทั่วไปถือว่า match และสอดคล้องกับเลขกิโลนะครับ ในส่วนตัวพวกพวงมาลัยเลี่ยมๆคอนโซลสะอาดไม่มีแตกไม่มีร้าวดูครับผ้าบังแดดเนี่ยยังไม่แกะถุงพลาสติกเดิมจากโรงงานเลย นะครับอย่างที่ผมบอกครับสหายอ่ะ คันนี้ มันเป็นรถที่แบบว่าประหยัดแล้วก็แรง เราส่งต่อให้เพื่อนๆเลยแล้วกัน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอครับ การหารถใช้งานสักหนึ่งคันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือการจัดไฟแนนซ์เนี่ย เราต้องมองด้วยว่าคือรถจะต้องอยู่กับเราไปอีกนานสำหรับในส่วนของเราเนี่ยจะมีการรับประกันตัวถังเครื่องและเกียร์จากบริษัทชั้นนำอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่นให้เลยนะ ขอบคุณสหายที่อุดหนุนเราทุกๆคันนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีและผู้สนับสนุนที่อยู่เบื้องหลังของเรา และขอบคุณสหายที่เดินบนเส้นทางเดียวกันอีกเช่นเคย ขอย้ำอีกทีครับ คันนี้แบ่งให้สหายเอาไปเท่เอาไปหล่อกันในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอครับ ฟังเสียงเครื่องดิ เงียบกริบเลยนี่ขนาดเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ ผมเนี่ยอยากให้สหายไปใช้งานแบบว่า อยากให้ตัวสั่นละ คือคันนี้ผมลองขับดูแล้วนะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างบอกเลยว่าแม่งจบใช้ได้อีกยาวๆเลยอะ สำหรับเจ้า isuzu Cab สูงปี สิบแปด คันนี้รุ่นย่อยแม่งโหโคตรเยอะเลย เริ่มตั้งแต่ แอล ดี เอ แล้วก็เป็นตัว Z Manual Z เกียร์ธรรมดา Z Auto Z ดี วี ดี เกียร์ธรรมดา แซด พี เกียร์ธรรมดา แซด พี Auto แล้วก็ แซด พี สามจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดา แต่สำหรับคันนี้มันเป็นตัว Z เกียร์ธรรมดานะสหาย Thank you นะสหาย ติดต่อมานะ เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อน